สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็หน่องจะมาพูดคุยนะคะ เรื่องราวของการทำงานในอเมริกานะคะก็คือในส่วนของ งานโรงงานนะคะกับงานร้านอาหารนะคะคือหน่องเคยทำงานที่โรงงานนะคะในอเมริกาเป็นโรงงานผ้าม่านนะคะใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 3 เดือนนะคะแล้วก็งานที่ร้านอาหารก็ รู้สึกจะ 3 สัปดาห์ ต่างกันเนาะเปรียบเทียบกันเลยว่าก็คือต่างกันประมาณหนึ่งนะคะ ทีนี้วันนี้หน่องจะมาเทียบให้เพื่อนๆได้ ฟังกันนะคะว่างานโรงงานเป็นยังไงนะคะงานโรงงานอะเราเริ่มที่งานโรงงานก่อนนะคะ งานโรงงานเนี่ยหน่องทำเป็นโรงงานผ้าม่านนะคะจากตอนนั้นปี 2014 นะคะก็ทำใน เขาเรียกว่าไม่ห่างจากที่บ้าน ที่หน่องอยู่ตอนนั้นหน่องอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ 2014 เนี่ยก็มีน้องๆนะคะเป็นน้องที่ ชวนไปทำเพราะว่าน้องเขาทำแล้วแล้วเขาก็บอกว่าค่าชั่วโมงมันเยอะอะพี่น้องน่าสนใจไปทำไปไหมไปด้วยกันเดี๋ยวน้องมารับซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเริ่มทำขนมขาย แล้วนะคะประมาณหนึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยเพจ Facebook เนี่ยกำลังบูมมากๆนะคะปี 2014 ก็หน่องก็ทำมาเรื่อยๆแหละแต่ก็ คู่แข่งก็เยอะเราต้องมีการโฆษณามีการโพสต์มีอะไรใดๆต่างๆทั้งนั้นนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบขนมหน่องยังไม่เป็นที่รู้จักมากมายพอน้องมาชวนไปทำงานหน่องก็เลยตัดสินใจไปก็แล้วกันเนาะไปทำงานดีกว่า ก็เลยไปทำงานแล้วก็ยังขายขนมอยู่บ้างแต่ก็คือไม่เยอะนะคะก็คือประมาณว่าพอเวลาสามีหน่องเลิกงานเนี่ยหน่องก็จะแพ็คขนมวางไว้บนโต๊ะในห้องครัวนะคะก็นางก็จะรู้ว่าแพ็คเนี้ยต้องเอาไปส่งนะหน่องก็จะเหมือนกับเขียนหน้ากล่องหน้าซองพัสดุเอาไว้นะคะแล้วก็แพ็คขนมวางไว้หน่องเริ่มทำงานตั้งแต่บ่ายสองแล้วก็เลิกสี่ทุ่มช่วงนั้นเนี่ยงานที่ร้านเขาเรียกว่าอะไรที่โรงงานผ้าม่านนะคะเขาก็ไม่ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถือว่าเป็นระบบเท่าไหร่คือช่วงไหนวันไหนงานยุ่งอยู่ๆเขาก็จะให้เรา OT เราก็ต้องทำนะคะต้องทำ OT ก็คือแบบปัจจุบันทันด่วนเช่น ปกติเข้าบ่ายสองนะต้องเลิกสี่ทุ่ม เราอาจจะต้องทำถึงเที่ยงคืนหรือห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่ง ซึ่งหน่องก็ ถามว่าไหวไหมก็ไหวแต่ว่าในระบบงานโรงงานเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆว่างานโรงงานก็จะมีคนเอเชียเยอะ ค่อนข้างเยอะนะเช่นคนลาวคนม้งคน เวียดนามนะคะสามสัญชาติจะเยอะมาก แล้วหน่องก็จะมี คนลาวที่เราสื่อสารกันเป็นรุ่นน้องน่ารักมากๆ เขาก็เห็นหน่องทำแบบงานหน่องอะช้าช้าตรงที่ว่า บางทีอุปกรณ์ที่เราหยิบมาเนี่ยมันผิด มันผิด มันไม่ได้ match มันไม่ได้เซ็ตของมันไม่ถูกต้องเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องรื้อผ้าม่านเขาจะแบบว่าเป็นผ้าม่านเป็นเซ็ตใหญ่แบบผ้าม่านราคาแพงอะนะคะ ทีนี้หน่องก็อยู่แผนกประกอบผ้าม่านก็แบบว่า ไม่โอเคตรงเรื่องของความเร็วนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เขาก็จะเช็คระบบว่าไอคนเนี้ยมันทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ในช่วงในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะมีเวรให้ไปทิ้งขยะ แล้วด้วยความที่หน่องอ่ะทำงานไม่ไวนะ แต่ก็ยังโชคดีที่มีรุ่นน้องชาวลาวเนี่ย <laughs> บางทีเขาก็จะแบบว่า อ่ะ you เขาทำแล้วเขาก็ทำแล้วก็ยื่นมาให้หน่องแล้วให้หน่องไปสแกนเป็นชิ้นงานของหน่อง เพราะเขาทำอ่ะสาวลาวสาวม้งเนี่ยนะทำงานกันวันละ40-50 ชิ้น แต่สาวไทยอย่างหน่องทำงานได้วันละ10กว่าชิ้น ต่ำ15นะคะ13 14อยู่ใน rate เนี่ย13 14ต่อวันแล้วทุกสัปดาห์เขาจะประเมินผลให้เราด้วย เขาก็จะโชว์เลยว่าเฮ้ย you ผลงาน you ยังไม่ดีนะ you ต้องปรับนะต้องพัฒนา ทีนี้ก็ คนเวียดนามอ่ะที่เป็นหัวหน้าเราอ่ะ ผู้หญิงเขาก็โอเคนะ แต่ว่าคนผู้ชายที่เป็นหัวหน้าของหัวหน้าแผนกอ่ะที่ใหญ่กว่าหัวหน้าเราอ่ะ เขาก็เรื่องเยอะนิดนึงนะ คือเหมือนกับว่าเขาเหยียดคนไทยนะคะ เขาเหยียดคนไทยจากที่หน่องได้สัมผัสที่หน่องได้ทำมา3 เดือนอ่ะหน่องไม่โอเค ในเรื่องของเพื่อนๆคนอื่นคนลาวคนม้งอ่ะก็โอเคนะ ก็น่ารักกับเราแหละ พูดคุยกันอาหารการกินก็คล้ายกัน คือมีความสุขในมื้อกลางวันทุกๆทุกๆวันนั่นแหละ แล้วก็บางทีหน่องก็ทำขนมไปขายเพื่อนๆชาวลาวเขาก็กินขนมอะไรอย่างเงี้ย แต่ จุดแตกหักของวันที่หน่องหยุดไม่เอาละไม่ทำงานด้วยความรู้สึกคือ ตอนแรกอะระหว่างที่หน่องทำงานหน่องก็คิดทุกวันแหละ ตั้งแต่เดือนที่2เข้ามาเนี่ยหน่องก็คิดว่าเฮ้ยชีวิตฉันมาอเมริกาเพื่อมาทำไอ้ตรงเนี้ยเหรอเพื่อมายืนแบบเป็นสาวโรงงานเหรอคือความก้าวหน้ามันไม่มีมันมองไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำไปวันวันหนึ่งหรือว่าจะทำงาน2 job 3 job ก็ต้องไปจัดสรรเอาเพื่อจะอยากได้เงินเยอะๆแต่ทีเนี้ยพอช่วงเข้าเดือนที่3และตอนแรกเราก็ทำมาเรื่อยๆเราโดนคนเวียดนามค่อนข้างกดเราเราก็ทนนะพอเข้าเดือนที่3เนี่ยเขาเปลี่ยนเวรเหมือนกับว่าเวรให้หน่องไปทิ้งขยะอยู่ๆก็ไม่ถึง4สัปดาห์ก็วนมาที่หน่องทั้งที่แผนกหน่องมี20กว่าคนนะ หน่องก็แบบเฮ้ยไอ้น้องชาวลาวก็บอกเฮ้ย you ทำไมวนมาที่ you อีกแล้วอ่ะแผนก you มีตั้ง20กว่าคนหน่องก็เลยไปนับดูเฮ้ย20กว่าคนจริงๆด้วยทำไมมาที่ฉันอีกแล้วสุดท้ายก็เลยแบบว่าไปถามซูเปอร์ค่ะซูเปอร์นางเป็นคนม้งเป็นผู้ชายนางก็แบบเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยตาเวียดน่ะเขาให้ฉันไม่ทิ้งขยะอีกแล้วทำไมอ่ะฉันไม่ได้ขี้เกียจนะหน่องก็บอกเขาเนาะแล้วว่าเนี่ย ฉันทำงานไม่ไวฉันทำงานช้าแต่ว่าไอ้ทิ้งขยะมันใช้เวลาประมาณ15นาทีอ่ะฉันก็ไม่เข้าใจทำไมมันวนมาที่ฉันไวจังอะไรเงี้ย ซูเปอร์ค่ะเขาก็สวนให้ทันทีว่า เขาว่าทำงานมานานแล้วนะเวียดอ่ะรู้ดีอะไรเงี้ยเธอไม่ต้องมาออกความคิดเห็นอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นอยู่ๆเขาก็สั่งงานให้มี OT กระทันหันหน่องก็เลยฟิวขาดเลยค่ะวันนั้นหน่องก็เลยแบบเอาอุปกรณ์เอาอะไรต่างๆของหน่องอะ ไปทิ้งไว้ที่โต๊ะไอ้ supervisor ชาวม้งแล้วก็บอกเพื่อนเด็กรุ่นน้องที่มารับหน่องไปทำงานบอกว่าพี่ไม่ทำแล้วพี่ขอออกงานเนี้ยไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ก็จบไปที่งานนั้นส่วนงานร้านอาหารเนี่ยเป็นงานแรกนะเดี๋ยวหน่องจะเล่าเรื่องของงานร้านอาหารงานร้านอาหารเป็นงานแรกที่หน่องมาทำตอนที่มาอเมริกาได้4เดือนนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเอาเปรียบไม่ใช่ว่า ทุกคนแต่หน่องดันเจอแบบนี้แต่เพื่อนๆคนไทยทุกคนก็จะเจอกันแบบนี้นะจึงถูกเหมารวมว่างานร้านอาหารเอาเปรียบคนไทยด้วยกันเองนะคะอย่างหน่องทำงานวันแรกเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าเป็นการฝึกงานเขาไม่จ่ายค่าแรงหน่องนะก็ให้มาฝึกงานแล้วหน่องอะ แล้วเจ้าของร้านอาหารก็แบบว่ามาส่งหน่องตอนกลางคืนเพราะว่า ตอนไปทำเนี่ยพ่อแม่สามีไปส่งหน่องก็ไปทำงาน จันทร์พุธศุกร์ประมาณนี้ค่ะก็ได้วันละ70เหรียญนะตอนนั้นนะปี2014ปี2013ได้70เหรียญต่อวันก็คือทำงาน ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม แล้วอาหารหน่องก็ไม่ยุ่งอะไรกับเขานะเพราะหน่องเห็นพ่อครัวเขางานยุ่งหน่องก็ห่อไปกินเองแล้วเจ้าของร้านก็แบบเหมือนพยายามกันให้หน่องพูดกับเพื่อนๆในร้านว่าเราเป็นหลานเจ้าของร้านแหมหน่องก็แบบรู้สึกกระดากปากมากๆเลยแล้วช่วงที่ไปทำเนี่ยหน่องก็ได้ คำแนะนำจาก เจ้าของร้าน grocery นะที่เป็นร้านขายเครื่องปรุงอาหารไทยเนี่ยเขาแนะนำพอดีว่า หน่องเอาดอกไม้ดินไทยอ่ะไปนำเสนอไปวางฝากขายแล้วทีเนี้ยเจ้าของร้านอาหารเขาก็เห็นชิ้นงานหน่องแล้วเขาก็เลยแบบอยากติดต่อกับหน่องเขาก็เลยทางร้านเครื่องปรุงอาหารไทยอ่ะ grocery ร้านอาหารไทยเนาะเขาก็ เลยให้เบอร์โทรติดต่อแล้ววันนั้นนะคะเพื่อนๆวันที่ โทรศัพท์เขาโทรติดต่อหน่องมาตลกมากๆจะกันที่หน่องแบบซื้อเอาไว้แบบซ้อนๆกันอยู่ๆมันก็ตกแตกหน่องก็ยังเอะใจว่า มันมีอะไรแปลกๆอะไรกับเกี่ยวกับร้านอาหารเนอะอะไรเงี้ยเหมือนก็เป็นรางบอกเหตุนะแต่เราก็ยังแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่เราก็ดันทุลังไปทำนั่นแหละแต่ก็พอตอนไปทำเนี่ย ก็เขาก็ให้หน่องอยู่ในครัวแล้วเขาก็รู้ว่าหน่องทำกะหรี่ปั๊บได้เนาะเขาก็แบบว่าให้หน่องทำส่วนผสมกะหรี่ปั๊บนะ <laughs> แม้แต่อุปกรณ์อะไม้คลึงอะก็ไม่มีอะค่ะเพื่อนๆหน่องเอาขวดซีอิ๊วอะขวดของที่เขาใช้หมดแล้วมาคลึงแทนแล้วก็ คือเป็นอะไรที่แบบว่าทุลักทุเลมากๆแล้วก็ คือเรื่องมันก็เยอะอะแล้วเรื่องมันดราม่านะคะเอาไว้เดี๋ยวน้องขอมาต่อตอนหน้านะคะวันนี้ขอจบคลิปแบบไม่เกิน10นาทีก็แล้วกันนะคะจะได้แบบว่าไม่ยืดเยื้อนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆฟังจนเบื่อเดี๋ยวน้องมาต่อตอนหน้านะคะเกี่ยวกับร้านอาหารไทยนะคะแบบมันดราม่าจริงๆค่ะ โอเควันนี้หน่องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ